สำหรับ อี พี นี้นะคะอาจารย์จะพาบุกไปถึงจังหวัดนนทบุรีครับเดินทางมาง่ายมากๆไม่ไกลจากกรุงเทพไปสามวัดดังห้ามพลาดกับการขอพรเรื่องงานต้องบอกนะคะว่าใครที่มาขอพรจะสมความปรารถนาทุกคนค่ะ ซินแสเป็นหนึ่งวงษ์ภูดรค่ะวันนี้เที่ยววัดดวง by ทททบนเส้นทางสายหมู่จังหวัดนนทบุรีค่ะ โอ้โหท่านผู้ชมเจ้าขาอลังการงานสร้างมากคุณขาตอนนี้เราอยู่ที่วัดบางไผ่ค่ะเป็นพระอารามเก่าแก่นะคะใครที่มาวัดบางไผ่นะคะจะต้องรู้จักและมาขอพรหลวงพ่อทองค่ะคนที่นี่บอกว่ามาขอปั๊บสมความปรารถนาอย่างง่ายดายคุณขาแล้วมีจุดไหนบ้างไปชมกันเลยค่ะ ท่านผู้ชมเจ้าขาองค์หลวงพ่อทองค่ะสร้างในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์นะคะเป็นองค์พระเก่าแก่ที่เชื่อว่าหลายคนเนี่ยมาขอพรขอความสำเร็จโดยเฉพาะเรื่องของงาน เอาละค่ะถึงเวลาแล้วที่ดิฉันจะพาคุณไปสักการะอีกหนึ่งจุดไปกันเลยค่ะ และจุดนี้เป็นจุดสำคัญค่ะใครมีโอกาสมาสักการะองค์หลวงพ่อทองกระเถิบมานิดฝั่งขวามือองค์พญานาคเก้าเศียรนะคะมากราบสักการะตั้งจิตอธิษฐานค่ะ สาธุสาธุสาธุนะคะอาจารย์เชื่อว่าทุกๆท่านจะรู้สึกและรับรู้ได้ถึงพลังงานที่ดีค่ะ สาธุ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  ท่านผู้ชมคะและจุดที่สองนะคะชื่อว่าวัดราชประคองธรรมค่ะสายมูต้องมานะคุณขาวัดนี้นะคะไฮไลท์สำคัญค่ะมีองค์พระนอนที่ใหญ่ที่สุดนะคะในจังหวัดนนทบุรีภายในบริเวณวัดเนี่ยมีสิ่งสักการะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายองค์ท้าวเวสสุวรรณคุณขาแล้วก็องค์พระโพธิสัตว์ต่างๆเพื่อความสำเร็จในเรื่องของการงานค่ะเราไปกันเลยค่ะ ที่ศาลาพระนอนด้านบนมีเจดีย์สามนครที่ทางวัดได้จำลองพระธาตุทั้งสามนครมาไว้ในที่เดียวคือพระธาตุหิริปุญชัยพระธาตุพนมและพระประถมเจดีย์ค่ะ ท่านผู้ชมคะตอนนี้เราเดินเข้ามาบรรยากาศภายในวัดขององค์พระนอนวันนี้ดิฉันมีเคล็ดลับดีๆมาฝากกันเวลาขอพรองค์พระนอนเนี่ยเรื่องความสำเร็จโดยเฉพาะเรื่องของงานเนี่ยให้เราไปขอพรตรงปลายเท้าของท่านค่ะคุณขาคนโบราณสมัยก่อนมีความเชื่อว่าความทุกข์คุณจะหมดไปแล้วการงานก็จะดี และไฮไลท์ต่อไปค่ะจุดที่สามนะคะบอกเลยบรรยากาศดีดีคุณขาริมน้ำด้วยค่ะ ท่านผู้ชมเจ้าขาตอนนี้เราอยู่ที่วัดที่สามค่ะคือวัดอินนะคะด้านหลังของดิฉันเองคุณขาเป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณใครมาขอเรื่องงานเรื่องเงินอันนี้ต้องเป็นอีกจุดหนึ่งสำคัญค่ะที่เหนือทางองค์ท้าวเวสสุวรรณค่ะเป็นองค์พระประธานพรคุณขามาขอพรให้สมความปรารถนานั่นเองวันนี้ไฮไลท์สำคัญค่ะเราจะไปกราบขอพรในเรื่องของงานเรื่องความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นะคะณหลวงพ่อศิลาแลงค่ะไปกันเลยค่ะคุณขา กลมไม่สุดได้ไหมคะคุณ <laughs> ตรงเนี้ยเราเรียกว่าหลวงพ่อศิลาแลงค่ะซึ่งเป็นสมัยอยุธยาองค์หลวงพ่อศิลาแลงเนี่ยต้องเป็นศิลาเป็นหินแต่ตอนนี้ได้ลงรักปิดทองเรียบร้อยแล้วหลายคนอาจจะงงว่าเอ๊ะอยู่ตรงไหนคะด้านบนสุดค่ะคุณขาท่านผู้ชมคะแล้วดิฉันเนี่ยเหลือบไปเห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะหลวงปู่นาวค่ะเรื่องหลวงปู่นาวเนี่ยเราจะเห็นว่ามีขลุ่ยจำนวนเยอะมากค่ะเดียนเชื่อแบบนี้นะคะว่าหลายคนขอและสมความปรารถนาดังนั้นแนะนำนะคะใครที่มีโอกาสมาขอพรนะคะคุณอาจจะสมความปรารถนาค่ะ ขอให้ข้าพเจ้ามารุมมาตุ้มด้วยคุณคะมารุมมาตุ้มมารุมมาตุ้มมารุมมาตุ้ม ท่านผู้ชมคะเป็นยังไงกันบ้างคะคุณจังหวัดนนทบุรีเนี่ยกับสามสถานที่สายหมู่คุณคะไหนๆก็มาบรรยากาศดีๆนั่งทานชิวอาหารใกล้วัดเลยค่ะคุณคะร้านบ้านคุณยายริมคลองกลิ่นหอมหอมอร่อยอร่อยสำหรับใครนะคะอยากตามรอยอาจารย์สามารถถ่ายรูปติดแฮชแท็กนะคะเที่ยววัดดวง by ทททค่ะเพื่อลุ้นรับรางวัลได้เลยค่ะและสำหรับวันนี้นะคะอาจารย์ต้องขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะที่ทำให้เรามีกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะและ อี พี หน้าความรักเป็นอย่างไรใครโสดใครไม่สมหวังเรื่องความรักรอเลยนะคะแล้วเจอกันค่ะ